มาแล้วมาแล้วสำหรับการเปิดตัว Samsung Galaxy A55 5G บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆสำหรับ Samsung Galaxy A55 5G เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง Smart GC ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ product ใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A55 5G นะครับ เปิดตัววันที่ 11 เดือน 3 นะครับ ปี 2067 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคหน้าจอนะครับสำหรับตัวของ Samsung Galaxy A55 5G นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับ เป็น Full HD พันแล้วก็หน้าจอของเราเป็น Super AMOLED นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ Infinity O Display นะครับ แล้วก็จะมีตัวของหน้าจออยู่ที่ 120 Hz นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสู้แสงได้อยู่ที่ 1,000 nit กันเลยทีเดียว CPU เป็น Exynos 1480 4 นาโนเมตร กล้องหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล และยังรองรับการชาร์จด่วน 25 วัตต์ด้วย แบตเตอรี่ 5,000 เลยนะครับ การออกแบบมาให้จับกระชับมือเป็น Key Island ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,999 บาท